สวัสดีครับมาแล้วครับผมโหรเก่งกาจจงใจพระ ครับหยุดเกินไปสองวันนะครับก็สบายสบาย วันนี้ก็พบกันเป็นประจำนะฮะแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับก็เจอกันได้ โดยท่านที่สนใจชอบใจก็กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะฮะแล้วก็กดแชร์กัน ก็ผมพยายามจะผลิตรายการใหม่ๆครับแต่บางทีมันก็บางอย่างมันก็ <coughs> คนอาจจะไม่สนใจหรือว่า <coughs> อะไรนะ <coughs> ประเด็นปัญหาก็คือว่าทีมงาน คือคือผมคนเดียวทำไม่ได้ก็ไม่ต้องมีทีมงานนะนะ พอดีวันก่อนเนี่ยเอ่อ อีปื้ถูกนอยนะอีปื้นอยก็นอยก็ไม่มีคนเขาคอมเมนต์มา คือจริงๆเนี่ยการทำรายการถ้าพูดคนเดียวนี่นะฮะมันจืดชืด มันก็สร้างต้องสร้างตัวละครขึ้นมาใครจะเป็นตัวขัดแย้งอ่ะคอยทุกจริงๆทำให้เกิดทำให้เกิดอารมณ์มันมันกระตุ้นความรำคาญอย่างนี้นะ มันเลยกลายเป็นว่า เอ่อมองว่าไอ้ปื้นเนี่ยเป็นใคร ไม่พูดจาไม่คารวะอาจงอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยนะ คือความจริงเนี่ยการ แสดงหรือออกอากาศอะไรอย่างเงี้ยนะมันมันมีหลายอย่างอย่างที่อย่างผมพูดคนเดียวเนี่ยไม่มีใครมายุ่งกับผมนะก็พูดไปตามหลักการวิชาการนะครับ เออก็เลยปรากฏว่าไอ้ปื้นมันนอยครับนะ เมื่อมันนอยปั๊บมันก็เลยทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่าเขาเป็นคนที่คุมเบื้องหลังอ่ะคุมการถ่ายทำเบื้องหลังอ่ะนะ แต่ทุกอย่างเนี่ยผมเป็นคนบอกเขาเองให้ทำอย่างนี้อย่างนี้นะคือการเป็นพิธีกรเนี่ยอย่าพูดค่าขาครับอะไรเงี้ยมัน มันฟุ่มเฟือย มันทำให้ไม่ไม่น่าฟังมันน่าเบื่อนะฮะ อันนี้ก็เลยบอกให้ฟังว่าเอาหน้าที่หายไปเพราะมันมีสาเหตุนะฮะคือเบื้องหลัง ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ทำรายการใหม่ๆนะฮะก็จะทำแบบถ่ายถ่าย ถ่ายแล้วตัดต่อดีกว่า ถ่ายแล้วตัดต่อดีกว่านะฮะไม่ว่าจะเป็นการสอนโหรหรือการออกกำลังกายเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ คือวันนี้เนี่ยเราจะพูดเรื่องนางสงกรานต์อ๋อเดี๋ยวก่อน <coughs> ก็ต้องขอบคุณทุกก่อนเดี๋ยวจะลืม คือมีผู้ร่วมพระป่านะฮะก็หมายความว่าที่จะมาร่วมผมเป็นสะพานบุญอ่ะ ที่จะสร้าง พุทธเกษตรธรรมสถานนะครับเป็นการแก้อาเพศแก้อาถรรพ์ ของประเทศของโลกก็ได้นะฮะ มาหลายอย่างครับเราค่อยพูดกันวันหลังตอนนี้ก็มีผู้ร่วมมานะครับ คือชุดที่พระป่ามาเนี่ยที่ผมบอกเขาไว้ร้อยกองเนี่ยนะฮะ ผมถือว่าเป็นผู้ริเริ่มอะ เป็นผู้ริเริ่มเลยนะเหมือนกับเป็นผู้ที่ว่าทำให้เกิด โครงการนี้เป็นไปด้วยได้ ถ้าไม่มีจุดเริ่มต้นแล้วครับเรียบร้อยเลย นะตอนนี้ก็มีมามากขึ้นมากขึ้นแล้วครับ เอาแค่ร้อยกองเลยครับนะไม่ต้องมากแล้วฮะ เพราะพอผมมีพระโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ย ประมาณเนี้ยประมาณร้อยกว่าองค์เอาจะร้อยกองแล้วกันไอ้ที่เหลือเอาไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหาที่จะมานะฮะ วันนี้ก็ขออนุโมทนาขอบคุณนะครอบครัว เขียวเม่น ได้โอนมาทำบุญพระป่ารวมกันสามคนนะครับพ่อแม่ลูก หนึ่งกอง หนึ่งหมื่นบาทครับเมื่อวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดมีนานี่แหละ มีพันตำรวจโททวินเขียวเม่น คุณพรทิพย์ เขียวเม่น คุณสานุพัฒน์เขียวเม่นขอบคุณนะครับขออนุโมทนาขอเจริญเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบหกมีนาก็โอนมาคือคุณวรกัญญานะฮะคุณวรกัญญานะครับนะปัญญาประเสริฐกิจนี่แหละ ก็โอนมาเมื่อวันที่ยี่สิบหกก็มีด้วยกัน คุณวรกัญญาคุณ สิน ลินลินนะลินลินละนี วันโนนทองแล้วก็คุณชนิสรวันโนนทองนะครับหนึ่งหมื่นบาทขอบคุณมากครับนะขออนุโมทนา โมทนาสาธุครับขอให้เจริญเจริญนะฮะแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยทั้งปวงแล้วก็ขอให้ ธุรกิจการงานก็มั่นคงอะนะ ช่วงนี้อาจจะแย่หน่อยเพราะว่า ไอ้ตัวนี้แหละไอ้โควิดนะ หนึ่งเก้าเนี่ยมันเล่นมันเป็นทั่วโลกนะอย่างที่ผมบอกไว้อะมันมันทั่วโลกเพราะอะไรครับวันหลังค่อยคุยกันคือบางทีเราไม่กล้าพลาดหัวแรงๆก็มันถูกแขวนอะนะ เอาไปว่าเอาคุยกันว่าสงกรานต์แล้วปีใหม่ไทยจะมาแล้วของคนไทยนะฮะ ดาวนางสงกรานต์ ปีชวดปีนี้นะครับนะฮะในเดือนเมษายนนะครับคือวันที่สิบสาม เมษายนเป็นวันมหาสงกรานต์ครับ นะครับนางสงกรานต์จะเสด็จมาตอน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที นะตรงกับวันจันทร์พอดีอาทิตย์ย้ายนะฮะ พอดีเลยนะครับ ประเด็นก็คือว่านางสงกรานต์ปีนี้ชื่อโควิดราคะเทวี <laughs> ตรงกันเลยไม่ใช่ โคราคะครับแม่มันตรงกับโควิดนะมันมาก่อนเลยนะมันมาต้อนรับเลย โคราคะเทวีครับไม่ใช่โควิดนะ <laughs> โควิด เออเรื่องหนึ่งเก้าเทวีเลยยุ่งเลย เออนางสงกรานต์นะครับเออ ปีนี้นะครับนะฮะ เขาเรียกอะไร ทัดดอกปีบครับนะฮะอาภรณ์นะฮะเครื่องประทุเครื่องแต่งตัวนะเผารัต นะฮะทัดดอกปีบเป็นแก้วมุกดาหารเป็นอาภรณ์นะครับนะ แล้วก็ อาหารการกินนะครับทางภาษาโหรและภักษาหารนะครับ ก็กินน้ำมันเนยนะ แล้วก็พระหัตถ์ขวาทรงพระขัน พระหัตถ์ซ้ายทรงไม้เท้านะฮะเสด็จสายญาติลืมเนตรมาบนหลังเสือ คือมากลางคืนก่อนสองยามนี่จะนอนมาแล้วแต่ว่าลืมตามานะฮะ ดังนั้นมันก็เป็นอันว่า ถือไม้เท้านี่หมายถึงคนแก่นะหมายถึงคนแก่นะฮะแล้วทรงพระขันมานี่ก็เพิ่งนักรบมานะฮะเออปีนี้ก็ค่อนข้างจะดุหน่อยนะอ้าวไม่เป็นไรแต่นอนมา นอนมาไม่เท่าไหร่ครับถ้ายืนมาแล้วเป็นเรื่องเลยนะ แล้วปีชวดปีนี้นะครับ จุลศักราชหนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสองเนี่ยนะ วันพฤหัสบดีธงชัยครับวันอาทิตย์อาทิตย์บดี วันพุธอุบาทวันอังคารโลกาวินาศนะครับโอ้สบายมากเพราะปกติวันอังคารวันพุธนี่คนเราไม่เคยใช้ไปทำการกุศลกันอยู่แล้ว ครับแล้วมันยังไงเกิดขึ้นล่ะครับนะมันอย่างนี้ สงกรานต์ปีนี้นะฮะ ถ้าพูดถึงลักษณะของดาวนะ เอ่อวันที่สองเมษาเนี่ยดาวพุธเสริฐนะ เอ่อแล้วก็เข้าไปในราศีมีนนะฮะ แล้วก็วันที่สิบสองเนี่ยดาวเกตย้าย วันที่สิบเก้าเมษาดาวพุธเสริฐนะฮะเนี่ยเดินเร็วละผิดปกติแล้ว ที่สำคัญคือดาว พลูโตครับ ยี่สิบหกเมษานี่แหละครับพลูโตจะพักครับนะ ถ้าดาวมันพักมันจะอะไรจะเกิดขึ้นล่ะครับนะ ดาวพลูโตนี่เป็นลัคนาดวงโลกนะ แล้วก็ดวงประเทศไทยด้วยนะครับนะฮะ และตอนนี้โคจรอยู่ในราศีมังกรกัมมะของโลกนะฮะฉะนั้นโลกเราจะเกิดอะไรครับจะเกิดโรคระบาด โรคระบาดเกี่ยวกับทางอากาศทางทางทางเดินหายใจเนี่ยนะฮะ จะทำให้มีการสูญเสียนะครับหมายถึงว่า ตายฮะเป็นจำนวนมากเลยนะฮะอันนี้ตามดาวนะอย่าเชื่อผมนะครับ ฉะนั้นจากอิทธิพลดาว นะฮะที่ ทั้งดาวใหม่นะฮะ แล้วก็ดาวเก่าเนี่ยก็หมายถึงว่าดาวใหญ่ๆก็มีดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวมฤตยูดาวเนปจูนดาวพลูโตนะครับพวกนี้มันยาวมันอยู่ที่นานอ่ะแต่ละราศีเนี่ยเป็นปีขึ้นเลยนะ มันโคจรวิปริตคือหมายถึงว่าเดินมนเดินเสริฐ มนนี่คือช้าเสริฐคือเร็วเดินพักคือถอยนะครับนะ ตั้งแต่เดือนเมษาถึงธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสามในปีชวดนี้นะฮะแล้วเป็นยังไง จะทำให้เกิด สนามแม่เหล็กบนจักรวาลมันแปรปรวน เกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ทั่วทุกทวีปนะมันทั่วโลกอ่ะทั่วทุกทวีปนะครับมันจะได้รับผลกระทบหมด มันจะเกิดอะไรขึ้น เกิดมหันตภัยครับทางธรรมชาติ จากแรงสั่นสะเทือนนะครับนะ ดาวที่ดึงแล้วก็ดันแล้วก็ผลักนี่แหละ ทำให้บนชั้นบรรยากาศของโลกเนี่ยมันสั่นสะเทือนหวั่นไหว ก็เกิดคลื่นความถี่สนามแม่เหล็ก มันวิปริตแปรปรวนนะครับนะ แล้วเกิดอะไรขึ้นหนึ่ง คลื่นอากาศร้อน คลื่นอากาศเย็นปะทะกันนะครับ ก็จะทำให้ท้องทะเลมหาสมุทรเกิดคลื่นยักษ์พายุรุนแรงครับ ฉะนั้นจะเป็นมหันตภัยก็คือเบื้องต้นก็คือมนุษย์เนี่ย หลายทวีปนะครับจะต้องเผชิญกับความเสียหาย และสองจะเกิดโรคระบาดโรคภัยใหม่ๆ กระจายไปทั่วโลกครับ ผู้คนจะล้มตายมากมายนะเนี่ยตื่นไว้นะครับ สามแผ่นดินไหวครับแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดเริ่มเลยครับอินโดนีเซียก็เริ่มแล้ว ภูเขาไฟระเบิดทั้งเก่าทั้งใหม่นะฮะ แล้วก็สำคัญมากคือภัยแล้งครับปีนี้นะฮะ พืชพันธุ์ธัญญาหารก็จะขาดแคลนนะครับนะ จิตมนุษย์ก็จะตกครับนี่จิตมนุษย์ก็จะตกครับต่ำทรามนะครับ ท่านจะเห็นว่าทุกคนเห็นไหมเห็นแก่ตัว มีการกักตุนสินค้านะจากข่าวต่างๆมานี่นะฮะ ฉะนั้นเราเป็นชาวพุทธนะครับเราผู้ที่มีจิตสูงนะ เราต้องมีเข้าเรามีธรรมะในหัวใจนะ เราต้องยกระดับสูงขึ้นเราอย่าไป อย่าไปคล้อยตามกระแสของดวงดาวนะแล้วทุกอย่างแล้วมันก็จะไปได้ดี พอเรามองเลยปั๊บเนี่ยมองด้วยสมาธินะ มันก็จะเกิดปัญญามองเห็นภาพเลยว่า ไอ้สิ่งที่เกิดเนี่ยมันเป็นธรรมชาติ มันเป็นไปตามวัฏจักรของมันเลยครับเกิดแก่เจ็บตายหรือว่าเกิดบาดเจ็บเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดเจ็บป่วยนะฮะมันล้วนมีที่มาแล้วครับหนึ่งเกิดจากความประมาท ถ้าเราไม่ประมาทแล้วมาโอเคครับ นะฮะมันดูแลสุขภาพนะฮะหนึ่งเรื่องสกปรกสำคัญมาก ให้สะอาดเข้าไว้ก่อนนะฮะอันนี้สำคัญมากเลยครับนะฮะ อนามัยอ่ะ อนามัยทั้งในครัวนะฮะ ในบ้านในห้องนอนเนี่ยมันต้องสะอาดแล้วครับนะ ถ้าสงกรานต์ปีนี้เขาไม่มีงานนะครับไม่มีการจัดอะไรทั้งนั้นนะครับนะ เราก็ถือโอกาสแล้วกันครับจัดของเราเองนะเรียกว่า ทำงานให้มันเหนื่อยนะ ให้มันสะอาดนะทั้งห้องนอนห้องน้ำต่างๆที่ผมบอกเสมอเนี่ย อันนี้สำคัญมากทั้งในครัวนะฮะอนามัยตู้เย็นด้วยไปดูแลซะหน่อยนะฮะ แล้วตอนนี้ก็ ออกกำลังกาย ออกกำลังกายบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะให้เป็นท่าๆแล้วกัน คือถ้าคนออกใหม่ๆเนี่ยมันจะปวดเมื่อยปวดกล้ามเนื้อที่จะเดี๋ยวจะผวาไป เมื่อวานนี้ผมก็ออกท่า ที่ไม่เคยได้ออกมานานเลยครับนะก็โอเคอะปวดแถวเนี้ยแถวกระดูกเนี่ยนะกล้ามเนื้อเนี่ยนะ แล้วเราก็นวดๆแล้วก็หายแล้วก็ไม่มีปัญหา เพียงแต่เตือนกันไว้ว่า สงกรานต์นะฮะปีนี้มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ ทางสงกรานต์ก็ค่อนข้างจะโหดนะ แล้วที่สำคัญก็คือว่าดาวมันเดินทั้งปีฮะ พฤหัสเสาร์เนี่ย พลูโตเนี่ยมันเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังครับ ตรงนี้แหละครับมันคือมันเดินมันไม่ทำอะไรมันหมุนนะมันหมุนด้วยมันเดินมันเดินมันมันโคจรอ่ะมันหมุนไปเรื่อย แล้วตรงนี้แหละครับมันทำให้ไอ้สนามแม่เหล็กอ่ะ มันไฟฟ้าสถิตบนท้องฟ้านะ มันก็เลยเกิดอาการแปรปรวนและที่สำคัญคือว่ามัน มันแรงกับประเทศไทยนะ ปีนี้แรงครับปีนี้ไม่มีสุริยคราส ในช่วง หน้าฝนนี่เลย ไม่มีหน้าฝนฟ้าบนท้องฟ้าก็มันก็มันก็ไม่ตกที่ประเทศอื่นอ่ะ แต่มันมันมีคราดนะมันมีคราดหมดสุริยคราสเนี่ยจันทคราสมันมีทุกทุกจุดแหละทุกปีปีละเอ่อสี่หนเนี่ยนะแต่ว่าปีนี้ มันไปไปไปคราดที่ประเทศอื่นนะนะ ก็อาจจะมีน้ำท่วมประเทศอื่นของเราไม่มีของเราแรง แรงนะฮะก็เดี๋ยวเขาดูว่าหลังเมษาไปแล้วก็จะมีให้การประหยัดน้ำนะ หลังจากไอ้โควิดหนึ่งเก้าผ่านไปนะครับนะหลังจากปิดนี่แหละ อ่าเคยดูครับมันจะตามมาอีกครับนะ คือน้ำจะไม่พอใช้ คือตรงนี้นะฮะต้องบอกว่ารัฐบาลเนี่ยหนัก คือถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ก็ถือว่าเป็นการทดสอบนะ มีความสามารถในการที่จะ พาประเทศชาติผ่านวิกฤตไปได้ แล้วก็ตอนนี้ก็แจกเงินกันใหญ่นะครับนะฮะ ยี่สิบแปดล้านเกือบยี่สิบล้านแล้วครับนะจริงๆเขาแจกแค่สามล้านกว่า คือหมายความว่าที่ถูกสั่งพักงาน ถูกสั่งเลิกจ้างงานนะ แล้วพวกงานอิสระต่างๆหยุดไม่ให้ไปทำงานเนี่ยมันก็ทำให้ขาดรายได้ เขาให้พวกนี้เพราะพวกนี้มีหลักฐานว่าทำงานมาก่อนเขาดูจากไหนครับดูจาก ไอ้ไอ้เนี่ยเขาในคอมมันมีอ่ะ มีสลิป เสียภาษีหักเงินเดือนหน้าที่จ่ายฉะนั้นที่ไม่มีเนี่ยอย่าไปฟุ้งเฟ้อไปอย่างนั้นนะครับทำให้ระบบเขาล่มหมดแล้วครับนะอันนี้ก็บอกกล่าวกันไว้ คุณดำริสวัสดีมาคุณณภัทรคุณจุ๊บคุณทอด คุณวาสนาคุณนิตินันท์คุณสุรวงศ์คุณสมรคุณประพลนะฮะคุณทอด เปรียบดังเกิดสงครามโลกครับใช่ครับผมจะบอกให้ฟังครับต่อไปนิวเคลียร์ไม่มีแล้ว มันจะมีสงครามชีวภาพครับแล้วคอยดูแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที วันนี้ก็สวัสดีมาคุณสุภโชคคุณ กุญจยาคุณทิติพันธ์ คุณ พิตตี้คุณวิภพคุณจิรพัฒน์ คุณแบล็คพิทบอกว่าคนราศีอะไร จะเฮงบ้างคะอาจารย์ อยากให้ทำนายให้ด้วยค่ะอ๋อเอาไว้วันหลังดีไหมเอาวันหน้าวันหน้านะวันนี้เอาพยากรณ์ทางสงกรานต์ก่อน เวลามันพอดีพอดีอ่ะคุณวาสนาว่าควรทำอะไรจึงจะเสริมดวงประเทศ อะไร เอ่อเข้าใจได้
แก้แก้ไข
เอาแก้ไขได้ครับอาจารย์ แนะนำด้วย ก็อย่างที่ผมจะทำนี่แหละครับนะ คือมันจะมันเป็นช่วงเปลี่ยนเปลี่ยนยุคอ่ะเปลี่ยนยุคอ่ะนะ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ปีโอนยุคใหญ่มากมันทั้งโลกอ่ะแต่เราก็เอาของเราอ่ะนะ มีครับผมเตรียมไว้แล้วครับเดี๋ยวค่อยคุยกัน นะให้ให้ผมเป็นไปตามสเต็ปที่วางไว้นะครับ แล้วก็คุณจุ๊บก็สวัสดีเอ่อเขาเรียกนะ
ไวรัสล้างโลกไหมครับ
เอาไวรัสล้างโลก ไหมครับมันไม่ล้างแล้วครับมันมันมัน มันยังครับอันนี้เป็นแค่เริ่มต้นนะฮะ ตอนนี้มันมีหลายเรื่องนะที่เราติดตามอยู่นะ มันเป็นการทำขึ้นนะ มันผสมกับอากาศแหละ คือในดาวมันจะปอกเห็นแล้วก็มาตามดาวครับพวกนี้ความจริงมันมาตามดาวครับแต่มนุษย์มันทำแล้วมันมันยังไม่กล้าไม่ไม่กล้าจะลงมือ พอดาวส่งเสริมมันก็เป็นเลยนะเอาว่าไงจ๊ะแอดมิน
คุณเลือดไทยสวัสดีครับลุง
ครับ
คุณนิพนธ์สวัสดีครับ ท่านเก่งกาจจงใจพระ ไปลงทะเบียนยังครับ
ลงทะเบียนอะไร
คุณเอสวัสดีค่ะอาจารย์ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ครับผม
คุณอเล็กซ์วันนี้ได้ดูสดติดตามมาตลอดครับ
ดีมาก
ส่วนมากดูย้อนหลัง
ดีมาก
คุณดำริ ฟ้าทลายโจรขาดตลาดคนที่ใช้ประจำก็หาไม่ได้
คือจริงๆไม่ต้องไปบ้าทรายจนเย็นยาเย็นนี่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 มะนาวเนี่ยมันไอ้นี่ก็ได้นะตรีผลามะขามป้อมก็ได้ มะขามป้อมนี่นะมันวิตามินซีเยอะที่สุดเลยนะในจำนวนผลไม้มะขามป้อมแล้วก็เอ่ออะไรนะ สมอพิเภกสมอไทยสามตัวนี้แหละครับกินในฤดูร้อนเนี่ยเอาไปต้มน้ำกินแล้วดีมากนะ เอามาแล้วหมดซะแล้วเราว่านะก็เลยบอกให้ฟังว่าเนี่ยมันมีเยอะแต่ของเราเนี่ยมันถูกปิดกั้นอ่ะ พอเราบอกให้เสนอให้อย่างนี้นะ เขาว่ายังไม่ผ่านการวิจัย จริงๆเนี่ยมันมีมาเป็นร้อยปีพันปีแล้ว มันวิจัยมาแล้วมันใช้มาตลอดจนเป็นตำรับตำราแล้ว อะไรล่ะครับมันเป็นตัวบังตาเนี่ย ธุรกิจครับ ธุรกิจแล้วก็ไอ้เงินนี่แหละอำนาจเงินนี่แหละแล้วอะไรทำให้ออกกฎหมงกฎหมายกฎระเบียบกฎกระทรวงโอ้ยพอเราออกมาควบคุมอ่ะ มันผิดธรรมชาติ คือมันไม่เป็นไปธรรมชาติเขาเลยจะมาล้างอ่ะ คนพวกนี้มันอายุไม่ยืนแล้วครับผมบอกนะไม่ใช่แช่งนะ เออแล้วคอยดูฮะมันจะค่อยๆไปเองอ่ะ แล้วก็ดูกันแล้วกัน อยู่ไม่นาน
คุณ คุณแคทถามมา ขมิ้นชันต่างกับขมิ้นธรรมดายังไง
ขมิ้นชันมันมี
ต่างกันไหมคะ
ขมิ้นชันมันมีสรรพคุณเยอะมากเลยนะขมิ้นชันเนี่ยแล้วกินตัวเดียวก็ได้ กินเป็นอาหารก็ได้เป็นยาก็ได้นะฮะวันหลังค่อยคุยกันนะครับนะเรื่องต้อง
อเล็กถามมาสูตรยาหมักป้าเชงโอเคไหม
ไม่ได้หมักป้าเชงบางทีเอาขยะไปหมักมันมันไม่ได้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 มาคือมันมันคือมันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่ตำรับยา เพียงแต่ทำเป็น เป็นน้ำหมักอ่ะ เอาไปล้างทำความสะอาดได้อะไรได้เอาไว้คุยกันดีกว่านะฮะผมก็อยู่กับป้าเจงอยู่นั้นอยู่กันหลายเดือนนะ
เลือดไทยบอกว่าสวัสดี
อันนี้
สัตว์ที่กินได้ตลอดมักออกมาโชว์แล้วยอดอดตอนนี้อย่าไป ตื่นละครเท่านั้น
กินกินเนื้อสัตว์เหรอ ช่วงนี้นะฮะบอกให้เลยฮะกินผักกินพืชให้มากๆเนื้อสัตว์ไม่ดีนะฮะหน้าร้อนนะมีนาเมษาพฤษภามิถุนายนเนี่ยสี่เดือนนี้แหละครับนะ อากาศมันร้อนไม่ดีนะฮะกินอะไรที่มันเย็นๆหน่อยนะเช่น น้ำมะพร้าวสดอย่างเงี้ยนะหรือแตงโมเอาละวันนี้ไปแล้วขอทุกท่านโชคดีแคล้วคลาดปลอดภัย สวัสดีครับ